ไม่ได้
หากเธอคิดว่าร้องไห้เป็นสิทธิ์ของเด็ก งั้นเธอก็จงเป็นเด็กตลอดไป พี่จะเลี้ยงเธอเอง ได้ไหม อยากกลับบ้านแล้วใช่ไหม งั้นพวกเรากลับบ้านกัน ฉันจะลางานกลับไปกับเธอด้วย แล้วก็งานนี้ ถ้าเธอไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำแล้ว บริษัทนี้เป็นอะไร รังแกเจอจือของเราทุกวันเลย บอสเธอคนนั้นเนี่ย พี่จะหาเวลาสักวันมาคุยกับเขาที่บริษัทเธอ จริงๆเลย
พี่เหมือนผู้ปกครองเลย
ใช่สิ อาจเพราะว่าตอนนี้พี่เนี่ยละโมบขึ้นกว่าเดิมอีก พี่ ไม่อยากเป็นแค่แฟนเธอแล้ว พี่ยังอยากเป็นคนที่เธอพึ่งพิงได้ ดีไหม
ฉันก็อยากเป็นคนที่พี่พึ่งพิงได้ ฉันยังอยาก ฟังพี่เล่าเรื่องทั้งสุข แล้วก็ทุกข์
ได้ งั้นเราสองคนจะพึ่งพิงกันละกัน ตอนนี้เธอจะบอกพี่ได้หรือยังว่าที่บริษัทเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ จือจือ พี่รู้แล้วว่าเจียงอิงไปหาเธอ วางใจนะ วันนี้พี่ไปหาเขามาแล้ว พี่ไปเตือนเขา ต่อไปเขาจะไม่กล้าไปคุกคามเธออีก จือจือ แต่เธอเนี่ย ทำงานแล้วถูกรังแกไม่ยอมบอกพี่ เจียงอิงมาหาเธอเธอก็ไม่ยอมบอกพี่ เธออย่าเอาแต่แบกเรื่องทุกอย่างเอาไว้คนเดียวสิ รับปากพี่นะ ต่อไปเรื่องพวกเนี้ย เธอต้องบอกกับพี่เป็นคนแรกได้ไหม
อืม ฉันจะบอกพี่ค่ะ ที่ฉันไม่ได้บอกเรื่องเจียงอิงกับพี่ เพราะฉันโตแล้ว ฉันจัดการได้ และพี่ไม่ต้องเป็นห่วงฉัน ฉันจะไม่ยืนเฉยๆให้เธอมารังแก ฉันปกป้องตัวเองได้ และฉันก็ปกป้องพี่ได้ด้วย เป็นอะไรคะ
รู้สึกว่า จือจือของเราโตแล้วจริงๆ